เป็นคนที่ยืนอยู่ข้างเธอคอยดูแล อยู่ เมื่อเธอเหงาใจ เป็นเพียงคนหนึ่งที่เธอเห็นแล้วผ่านไป เธอ เธอรู้หรือเปล่า แม้ใจ
ทำไมเล่นเกมแบบนี้มีปัญหาคะ
เธอทำ
มีทั้งปัญหาเซิร์ฟเวอร์ lag เซิร์ฟเวอร์ down อ่ะ patch ก็ยังอัปเดตช้าด้วยนะคะ เอ็ม เอ ก็ยังปิดนานอ่ะ กิจกรรมโหเนี้ยไม่มีโดนใจเลยอ่ะที่สำคัญนะคะ แก้ไขปัญหายังไม่ได้อ่ะ แก้ไขปัญหาก็ช้า แล้วอย่างเงี้ยผู้เล่นอย่างหนูจะทำยังไงอะคะ
ไม่เคยขอ
ใจเย็นนะครับทุกปัญหามีคำตอบติดตามได้ที่นี่เร็วๆนี้ครับ
ให้เธอห่วงใย แค่อยากรู้ เรื่องที่ค้างในใจ อยาก อยากจะถาม